ผู้ใดมีจิตไม่ท้อถอยหดหู่เจริญกุศลธรรมเพื่อบรรลุธรรม อันเป็นแดนเกษมจากโยคะ ผู้นั้นพึงบรรลุธรรมเป็นที่สิ้นสังโยชน์โดยลำดับ ที่เมืองพาราณสี พระอัครมเหสีของพระเจ้าพรหมทัตทรงมีพระโอรสรูปงาม พวกพราหมณ์ตรวจดูลักษณะแล้ว เห็นว่าภายภาคหน้า พระกุมารจะทรงชำนาญในการใช้อาวุธ5 ชนิด จึงกราบทูลพระบิดาให้ถวายพระนามว่า ปัญจาวุธกุมาร ชาตินั้น พระพุทธเจ้าของเราเกิดเป็นพระปัญจาวุธกุมาร ได้รับคำทำนายจากพราหมณ์108 คนว่า จะได้ครองราชสมบัติสืบต่อจากพระบิดา และจะมีชื่อเสียงปรากฏไปทั่วชมพูทวีป พระเจ้าพรหมทัตทรงดีพระทัยมากที่ได้ทราบว่าพระโอรสจะยิ่งใหญ่ในภายภาคหน้า จึงทรงเลี้ยงดูอย่างดี ครั้นถึงคราวที่พระโอรสทรงมีพระชนมายุได้16พระชันษา ได้จัดเตรียมส่งไปศึกษาศิลปศาสตร์ เสด็จพ่อจะส่งลูกไปเรียนกับใครที่ไหน เจ้าชายปัญจาวุธทูลถาม จากแคว้นเราขึ้นไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือโน่น มีเมืองสำคัญอยู่เมืองหนึ่ง ชื่อตักกศิลา อยู่ในแคว้นไคทาระ ในเมืองตักกศิลานั้นน่ะ มีสำนักทิสาปาโมกอยู่หลายสำนัก แต่ละสำนักก็มีสอนศิลปศาสตร์ เพราะฉะนั้น พ่อจึงอยากจะส่งลูกไปเรียนที่นั่น พระเจ้าพรหมทัตตรัสชี้แจง เมื่อพระโอรสตอบตกลง พระเจ้าพรหมทัตก็ทรงมอบค่าเล่าเรียนให้สำหรับมอบแก่อาจารย์ทิสาปาโมก 1,000 กหาปณะ 1,000 กหาปณะมีค่าเท่ากับทองคำ4 บาท และจัดส่งเจ้าชายไปตามลำพัง เจ้าชายทรงตั้งพระทัยศึกษาศิลปศาสตร์เป็นอย่างดี เพียงไม่กี่ปีก็ทรงสามารถศึกษาได้จบตามหลักสูตร วันที่จะเสด็จกลับ ได้เข้าไปกราบลาอาจารย์ อาจารย์ได้มอบอาวุธ5 ชนิดให้ คือ1 ธนู 2 พระขรรค์ 3 หอก 4 ไม้กระบอง 5 วชิราวุธ เจ้าชายปัญจาวุธรับอาวุธทั้ง5 ชนิดนั้นจากอาจารย์ แล้วก็กราบลาอาจารย์ออกจากสำนัก เดินบ่ายหน้ากลับไปตามเส้นทางสู่เมืองพาราณสี ซึ่งเป็นถิ่นกำเนิดของพระองค์ ตามเส้นทางสายนั้นจะต้องผ่านป่าใหญ่แห่งหนึ่ง ซึ่งมีสิเลสโลมยักษ์สิงสถิตอยู่ สิเลสโลมยักษ์มีขนขึ้นเต็มตัว ขนแต่ละเส้นมีลักษณะคล้ายยางเหนียว ทำหน้าที่ป้องกันสิ่งต่างๆมิให้ถูกถึงตัวของยักษ์ได้ ที่ปากทางเข้าป่าใหญ่ มีผู้คนตั้งบ้านเรือนอาศัยอยู่เป็นหมู่ ชาวบ้านเห็นเจ้าชายปัญจาวุธเสด็จมาถึงหมู่บ้านของพวกตน และกำลังจะเสด็จเข้าไปในป่า จึงต่างรีบวิ่งมาบอก พ่อหนุ่มน้อย พ่อจะไปที่ไหน ชาวบ้านร้องถาม จะไปเมืองพาราณสี เจ้าชายปัญจาวุธตรัสตอบ ทำไมไม่ไปตามเส้นทางอื่นเล่าจะได้ปลอดภัย เส้นทางสายนี้มันอันตราย มีอะไรหรือ ทางสายนี้ต้องผ่านป่าใหญ่ และป่านั้นก็มียักษ์ร้ายอาศัยอยู่ ยักษ์เนี่ย ชอบกินเป็นว่าเล่น ไม่เคยไว้ชีวิตใครที่มันพบเห็น เจ้าชายปัญจวุธทรงกล่าวขอบคุณชาวบ้านที่หวังดี แต่พระองค์ก็ไม่เปลี่ยนพระทัยที่จะเสด็จไปตามเส้นทางสายอื่น ทั้งนี้เพราะทรงเชื่อมั่นว่า ทรงสามารถสู้กับยักษ์ได้ พระองค์ทรงอำลาชาวบ้าน แล้วเสด็จเดินทางต่อไปจนถึงกลางป่า ฝ่ายซีเลสลมยักษ์ทันทีที่ได้เห็นเจ้าชายปัญจาวุธเสด็จมาตามลำพัง ก็นึกกระหยิ่มใจว่า ได้กินอาหารอันโอชะอีกแล้ว จึงแปลงร่างสูงขนาดเท่าต้นตาล ศีรษะใหญ่ขนาดเท่าเรือนยอด ในตาใหญ่ขนาดเท่าบาทพระ และเขี้ยวสองเขี้ยวใหญ่ขนาดเท่าปลีกล้วย มีหน้าขาว ท้องลาย มือเท้าดำเป็นสีนิล ครั้นแล้วจึงปรากฏให้เจ้าชายปัญจวุธเห็น จะไปไหนพ่อหนุ่ม ยักษ์ร้องถาม จะไปเมืองพาราณสี เจ้าชายปัญจวุธตรัสตอบยังไม่สะทกสะท้าน เมืองพาราณสีอยู่ไกลขนาดนั้น เจ้าจะไปถึงหรือ ทำไมเล่า ข้าจะกินเจ้าเสียก่อนนะสิ ยักษ์ ท่านพูดอะไรง่ายอย่างนั้นเล่า เจ้าชายปัญจวุธทรงหัวเราะ ก่อนจะเข้ามาในป่านี้ ข้าพเจ้าก็ได้พิจารณาดูตัวเองจนถี่ถ้วนแล้ว เห็นว่าสู้ท่านได้แน่จึงเข้ามา ข้าพเจ้าไม่กลัวท่านหรอก ท่านเข้ามาใกล้ข้าพเจ้าระวังตัวให้ดีแล้วกัน เจ้าจะทำไมข้า ยักษ์ก็หัวเราะ นี่ธนูอาบยาพิษนะ เจ้าชายปัญจวุธทรงชูลูกธนูให้ยักษ์ดู ข้าพเจ้าจะเอาธนูนี่แหละยิงท่านให้กองกับดินเลย เอาเลยพ่อหนุ่ม ยักษ์ท้าทายพรางเดินเข้ามาใกล้เจ้าชายปัญจวุธทุกขณะ เจ้าชายเห็นจวนตัวจึงยิงธนูใส่ยักษ์ ปรากฏว่า ลูกธนูติดอยู่แค่ขนไปไม่ถึงตัวยักษ์ ยักษ์หัวเราะลั่นเป็นเชิงยั่วเย้า เจ้าชายจึงยิงธนูใส่อีกทียิบ ปรากฏออกมาเช่นเดิม ยักษ์ยืนสะบัดลูกธนูทิ้งหมดทั้ง50ดอก แล้วก็เดินย่างสามขุมเข้ามาหาเจ้าชายอีก ถอยไป ถอยไปเจ้ายักษ์ร้าย เจ้าชายปัญจวุตตวาดลั่น พร้อมทั้งเตรียมชักพระขรรค์ออกจากฝัก ฟันมาเลยพ่อหนุ่ม ยักษ์ท้าพรางเดินย่างสามขุมเข้ามาอีก นี่แน่ เจ้าชายอุทานขณะจ้วงพระขรรค์แทงยักษ์สุดแรง ปรากฏว่า พระขรรค์ยาว33องคุลี ติดอยู่เพียงแค่ขนของยักษ์เท่านั้นเอง เจ้าชายปัญจวุธ เมื่อทรงเห็นว่าใช้พระขรรค์ไม่ได้ผล จึงเปลี่ยนมาใช้หอก พระองค์ทรงควงหอกแล้วร่ายรำตามตำราที่ได้เล่าเรียนมา แล้ววิ่งเข้าพุ่งแทงยักษ์ แต่ก็ไม่สามารถทำร้ายยักษ์ได้ เพราะหอกไปติดอยู่เพียงแค่ขนเท่านั้น เราใช้อาวุธมา3อย่างแล้ว แต่ก็ไม่ได้ผล เจ้าชายทรงลำพึงกับตัวเอง คราวนี้เห็นจะต้องใช้อาวุธหนักคือไม้กระบอง ว่าแล้วเจ้าชายปัญจวุธก็ควงไม้กระบองกระหน่ำตียักษ์ไม่ยั้ง ผลปรากฏว่า กระบองเด้งออกเหมือนปาลูกหนังใส่กำแพง ตีอีกสี่พ่อหนุ่ม ยักษ์ร้องท้าพร้อมทั้งหัวเราะลั่น หรือว่าจะเอาอาวุธอะไรออกมาใช้อีกล่ะ เจ้าชายปัญจวุธรู้สึกเหนื่อยเล็กน้อย แต่ก็ทรงพยายามข่มความเหนื่อย และวางแผนสู้กับยักษ์ต่อไป ยักษ์ เจ้าชายเรียกชื่อยักษ์อีกครั้งหนึ่ง ข้าพเจ้าคือเจ้าชายปัญจวุธ หมายถึงผู้ชำนาญในการใช้อาวุธ5ชนิด ข้าพเจ้าเข้ามาก็ไม่ได้เพราะเชื่อมั่นในอาวุธ แต่เข้ามาเพราะเชื่อมั่นตนเอง เอาละ ต่อไปนี้ข้าพเจ้าจะทิ้งอาวุธมาสู้กับท่านตัวต่อตัว ว่าแล้ว เจ้าชายปัญจวุฒิก็วิ่งเข้าใส่ยักษ์ ต่อยซ้ายต่อยขวาอุตลุด ผลปรากฏว่า ทั้งพระหัตถ์ซ้ายพระหัตถ์ขวาติดอยู่ที่ขนทั้งหมด จะดึงก็ดึงไม่ออก เลยจำเป็นต้องใช้พระบาทกระทืบ ผลปรากฏว่าทั้งพระบาทซ้าย และพระบาทขวาก็ติดอยู่ที่ขนของยักษ์ และดึงไม่ออก ฉะนั้นตอนนี้จึงเหลือเพียงพระเศียรเท่านั้น เจ้าชายทรงเอาพระเศียรโขกลงไปที่ยักษ์ ปรากฏว่าเหมือนเดิม คือพระเศียรก็ติดอยู่ที่ขนของยักษ์อีก เจ้าชายทรงติดห้อยตองแต่งอยู่ที่ขนของยักษ์นั่นเอง แต่ถึงกระนั้นพระองค์ก็ยังไม่ตกพระทัยหวาดกลัวแต่ประการใด พ่อหนุ่มคนนี้ช่างกล้าหาญเสียจริงๆกิเลสโลมยักษ์คิดอยู่ในใจ พลางมองดูเจ้าชายที่ติดห้อยตองแต่งอยู่ที่ขนของตน คนส่วนมากเห็นเราแล้วก็ตกใจหวาดกลัว แต่พ่อหนุ่มคนนี้ไม่เป็นเช่นนั้นเลย มีหนำซ้ำยังท้าตีท้าต่อยกับเราเสียอีก เขามีอะไรดีนะ ถึงไม่กลัวเรา พ่อหนุ่ม พ่อช่างไม่กลัวตายเอาเสียเลยนะ ยักษ์มองดูเจ้าชายพลางสัพยอก กลัวทำไมเล่ายักษ์ เจ้าชายทรงตรัสตอบอย่างฉาดฉาน เกิดมาชาติหนึ่งก็ตายครั้งเดียว ตรัสจบ เจ้าชายปัญจวุฒิก็นิ่งเงียบไป พระองค์ทรงครุ่นคิดถึงวิธีที่จะเอาชนะยักษ์ให้ได้ ในที่สุดพระองค์ก็ทรงพิจารณาเห็นอาวุธที่ห้า คือวชิราวุธ ซึ่งยังไม่ได้นำออกมาใช้ ยักษ์ เจ้าชายตรัสด้วยพระสุรเสียงเชื่อมั่น ถ้าท่านต้องการจะกินข้าพเจ้าก็กินเถอะ แต่ ในท้องของข้าพเจ้ามีอาวุธอยู่ชนิดหนึ่ง ชื่อวชิราวุธ อาวุธชนิดนี้ใครกินเข้าไป จะไม่ย่อยและก็คมมาก ถ้าท่านกินข้าพเจ้าวชิราวุธก็จะออกฤทธิ์ตัดลำไส้ของท่านขาดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย แล้วข้าพเจ้ากับท่านก็จะได้ตายไปด้วยกัน เพราะเหตุนี้แหละ ข้าพเจ้าจึงไม่กลัวท่าน พ่อหนุ่มคนนี้คงพูดจริง ยักษ์นิ่งอึ้ง เขาเป็นคนกล้า เนื้อของคนแบบนี้คงจะย่อยยาก เอาเถอะ เราจะปล่อยเข้าไปดีกว่า ครั้นแล้ว กิเลสโลมยักษ์ก็แกะเจ้าชายปัญจวุฒิออกจากขนของตน แล้วกล่าวชมเชยพร้อมทั้งให้พร พ่อหนุ่ม เจ้าเป็นคนกล้า เรากินเจ้าไม่ได้หรอก ขอให้เจ้าเดินทางกลับไปบ้านเกิดเมืองนอนโดยสวัสดิภาพเถอะ เจ้าชายปัญจวุฒิตรัสขอบคุณยักษ์ และตรัสสอนให้ยักษ์มั่นคงอยู่ในการทำความดี คือรักษาศีลห้า จากนั้นก็ทรงลายักษ์กลับไปเมืองพาราณสี พระเจ้าพรหมทัตและพระอัครมเหสีพร้อมด้วยข้าราชบริพารและพระสกนิกร เมื่อได้ทราบข่าวว่าเจ้าชายทรงจบการศึกษา และเสด็จกลับมาเมืองพาราณสีแล้ว ก็ยินดีกันทั่วหน้า ครั้นต่อมาเมื่อพระบิดาสวรรคต เจ้าชายปัญจวุฒิก็เสด็จขึ้นครองราชสมบัติสืบต่อ และทรงปกครองแผ่นดินโดยธรรมตลอดรัชกาล ท่านผู้ฟังที่เคารพคะ ชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนที่กล้าหาญ แม้ความตายปรากฏอยู่ซึ่งหน้า ก็ไม่หวาดหวั่น และในที่สุดก็จะสามารถเอาชนะอุปสรรคได้ เหมือนเจ้าชายปัญจวุฒิไม่กลัวยักษ์ แต่กลับมาครองราชสมบัติได้ฉะนั้น
ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามช่องพระเครื่องไทยด้วยนะครับ